สวัสดีค่ะ ชื่นชม บุ๋ม ปนัดดา ลุยตั้งโรงครัวแจก แนวหน้ารักษาดินแดน จากเหตุการณ์การปะทะกันบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชา ทำให้ในหลายจังหวัดที่มีพื้นที่เขตติดต่อกับเพื่อนบ้านต้องเพิ่มกองกำลังเจ้าหน้าที่อย่างแน่นหนา งานนี้บุ๋ม ปนัดดาและมูลนิธิองค์กรทำดีไม่นิ่งนอนใจนำทีมงานและสิ่งของอำนวยความสะดวกไปช่วยเหลือ และล่าสุดยังได้เดินทางไปที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ด้วยตัวเอง พร้อมระบุว่าโรงครัวมูลนิธิองค์กรทำดีพร้อมแล้วค่ะ เราจะทำอาหารสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ แต่ละมื้อที่ทำอาหารเสร็จ จะมีเจ้าหน้าที่ทหารมารับอาหารไปแจกจ่ายตามจุดต่างๆเอง ทางเราจะมีหน้าที่ประกอบอาหารเพื่อสนับสนุน โรงครัวหลักของทหารมีอยู่แล้วค่ะ แต่ทางเราอยากสนับสนุนเพื่อช่วยแบ่งเบาเรื่องทำอาหาร และให้เจ้าหน้าที่มีอาหารที่หลากหลายในการทานค่ะ หลายท่านทักมาสอบถามอยากจะขออาสาช่วยในการทำครัวในส่วนตรงนี้ ทางเราต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ไม่สามารถเปิดเผยที่ตั้งและไม่สามารถให้คนนอกเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจให้ค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ